ผมบอกได้เลยว่า สวัสดีค่ะ เป็นอีกหนึ่งจังหวัด เป็นอีกหนึ่งอำเภอ ที่น่าผสมพันธุ์มากเลยครับผม
ที่น่ารู้จักกัน
ที่น่ารู้จักกัน
ครับ ไอ้นี่วัยรุ่นยุคไหนจ๊ะพี่
อะไรนะฮะ
วัยรุ่นยุคไหนจ๊ะ
ยุคนี้แหละคนอนุรักษ์เอาไว้ให้ดีเลย
อ่า
แล้วรุ่นนี้นะเวลากรีดทีมันก็หินปูนได้หล่นกอกกอ ไม่ใช่ปัญหาจับมือ จับมือไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวตกลงกันก่อน ผู้ชายจับมือ
ผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงจับหำครับผม แต่ผู้หญิงคนไหน บีบหำผมปุ๊บ ผมบีบนมทันทีนะฮะ มีไหมผู้หญิงคนไหนยังไม่ทำนมมีไหม อันนี้ผมแนะนำนะอันนี้ไม่ได้ทะลึ่ง ผู้หญิงคนไหนยังไม่ทำนมอย่าไปทำ
ทำไมครับพี่
หนึ่งทำมาเจ็บตัว
ครับ
สองเสียเงิน อย่าไปทำผู้ชายเขาดูดแค่หัวไม่มีใครดูดทั้งเต้าหรอก จ๋า อะไร ตายแล้วลูกสาว ดูซิแต่งตัวตอแหลมากมาเที่ยวงานน่ะ นี่ อย่าให้รู้นะมึงขโมยชุดแม่มาใส่ฮะ
ตั้งเต้าชะ
เออ เอางี้ดีกว่าผมบอกเลย ก่อนที่เราจะมาเต้นกันต่อตัวตึงเนี่ยตัวตึงสุพรรณนี่เยอะแน่นอน น้อง ขึ้นมาหาพี่หน่อยหนูอะ ขอบคุณมากครับผม อุ้ย เค เอฟ ซี